สวัสดีค่ะ วันนี้ปอยก็จะมาทำบัวลอยนมสดนะคะ โดยใช้มันม่วงนะคะ เป็นส่วนผสมนะคะ และใครชอบทานมันม่วงนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ปอยจะนำมันม่วงนะคะ มาทำเป็นบัวลอยค่ะ และใครชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปอยด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ ปอยก็จะใส่นมนะคะ 3 ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็เอาเปลือกมันม่วงนะคะ เทลงไป ต้มพร้อมกันนะคะ แล้วปอยก็จะมาปั่นนะคะ ปั่นส่วนผสมให้เนียนเลยนะคะ และเมื่อเราปั่นเนื้อให้ละเอียดแล้วนะคะ ปอยก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มากรองนะคะ เพื่อที่เอาแต่น้ำนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็พักทิ้งไว้นะคะ ในระหว่างนั้นนะคะ ปอยก็เอามันม่วงนะคะ ไปต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ และได้นำมันม่วงสุกแล้วนะคะ ปอยก็จะนำมาบดนะคะ บดให้ละเอียดเลยนะคะ บดระหว่างตอนที่ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ เมื่อเราบดเสร็จแล้วนะคะ ปอยก็จะใส่เกลือนะคะ อีกครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ ปอยก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวอีก1ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งมันนะคะ อีก1ถ้วยตวงเช่นเดียวกันค่ะ และหลังจากนี้นะคะ ปอยก็จะใส่นมที่เรา ปั่นไว้นะคะ ใส่รอบที่1นะคะ แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆตะล่อมแป้งให้เข้ากันนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ปอยจะใช้ช้อนก่อนนะคะ เพราะว่ายังร้อนอยู่นะคะ แล้วคนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ ปอยก็จะใส่รอบที่2นะคะ ด้วยนมอุ่นนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆตะล่อมแป้งเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ แล้วเมื่อคนส่วนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ปอยก็จะใส่นมอุ่นอีกรอบนึงค่ะ อันนี้ก็คือรอบที่3นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ คนให้เนื้อสัมผัสเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ปอยก็จะนำแป้งนะคะ มานวดด้วยมือค่ะ และเอาออกมานวดนะคะ นวดประมาณ3นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อแป้งนะคะ นุ่มแล้วก็อร่อยค่ะ หลังจากที่เรานวดแป้งประมาณ3นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยนะคะ และหลังจากนี้นะคะ ปอก็จะนำแป้งนะคะมาคลึงเป็นเส้นยาวๆนะคะ แล้วก็ตัดขนาดตามใจชอบเลยค่ะ ใครชอบทาน เม็ดบัวลอยลูกเล็กหรือลูกใหญ่นะคะ ก็ตัดตามใจชอบเลยค่ะ และวิธีนี้นะคะ จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ และหลังจากนี้นะคะ ปอก็จะหั่นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาปั้นนะคะ ปั้นตามใจชอบเลยนะคะ ปั้นเล็กลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ก็ตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้ปอยก็จะค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆนะคะ และวิธีนี้นะคะ ก็จะล่นระยะเวลาการปั้นแป้งนะคะ ได้เร็วมากค่ะ อันนี้ปอยก็จะขอตัวไปปั้นก่อนนะคะ แล้วเมื่อเราปั้นไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปอยก็จะนำแป้งนวลนะคะมาโรยนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งติดกันค่ะ แล้วปอยขอเวลาไปปั้นก่อนนะคะ ค่ะเมื่อปอยปั้นแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ปอยก็จะทิ้งแป้งไว้1ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ปอยก็จะต้มน้ำเดือดให้เดือดจัดเลยนะคะ แล้วก็ถึงจะเทบัวลอยลงไปค่ะ แล้วเมื่อเราเทบัวลอยลงไปนะคะ ปอยก็จะลดด้วยไฟกลางนะคะ แล้วก็ต้มจนแป้งบัวลอยนะคะลอยขึ้นมาเลยค่ะ และเมื่อเม็ดบัวลอยลอยขึ้นเสร็จแล้วนะคะ ปอยจะมาต้มนมสดนะคะ ใส่นมสด2ถ้วยตวงนะคะ ประมาณนี้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ปอยก็จะ เติมน้ำตาลอีกประมาณ 6-7 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เติมเกลือด้วยอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะ ปอยก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จนน้ำตาลกับและเกลือละลายเลยค่ะ และเมื่อน้ำตาลและเกลือละลายนะคะ ปอยก็จะจัดใส่จานเลยค่ะ จัดตกแต่งจานตามใจชอบเลยนะคะ และนี่คือ บัวลอยนมสดนะคะ น่ารับประทานมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปอยด้วยนะคะ และคลิปวิดีโอต่อไปปอยจะทำเมนูอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งรอเลยค่ะ และระหว่างนี้นะคะ ปอยขอตัวจัดจานก่อนนะคะ ตกแต่งหน้าให้สวยงามเลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ และหลังจากนี้นะคะ ปอยขอตัวไปทานก่อนค่ะ และนี่คือบัวลอยนมสดของปอยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมทำตามนะคะ ง่ายนะคะ และก็น่าอร่อยด้วยค่ะ เรามาทำตามกันดูนะคะ